โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับผม The Dream101 นะโอ้โหเปลี่ยนชื่ออีกแล้วฮะก็คือว่าเติม101ขึ้นไปเหตุผลก็คือว่า มันหาชื่อช่องไม่เจอนะฮะ ผมก็เลยแบบเดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับคนอื่นเงี้ยก็เลยต้องเติม101เข้ามาเพื่อจะให้แตกต่างกับคนอื่นนะฮะนี่คือเหตุผลนะฮะ โอเคครับผมท่านผู้ชมครับแหมก็หายกันไปนานนะครับแหมท่านผู้ชมก็อาจจะคิดถึงคอมเมนต์มาถามว่าพี่หายไปไหนฮะวันนี้ก็เลยแบบว่า เอาละเราหาเวลาว่างเอาเราเคลียร์งานทุกอย่างเคลียร์ทุกปัญหาแล้วก็มาเจอกับท่านผู้ชมนะครับ นะฮะก็อัดคลิปนั่งอัดคลิปอธิบายชี้แจงแถลงไขนะฮะท่านผู้ชมได้รับทราบกันว่าผมนั้นหายไปไหนฮะคือไม่ได้หายไปไหนหรอกเพียงแต่ว่า มันอาจจะติดงานธุระอะไรบางอย่างเยอะแยะฮะมันมีภาระหน้าที่ครับท่านผู้ชมครับแหมอายุประมาณนี้ก็มีงานในสิ่งที่ต้องทำนะครับเราก็ต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองนะครับด้วย ภาวะที่ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจก็กำลังจะฟื้นฟูเข้ามานะครับทางด้านครอบครัว เรื่องหลายหลายเรื่องต่างๆครับที่เข้ามาผมก็เลยต้องจัดการ ภาระต่างๆให้มันเรียบร้อยนะครับถามว่า เกี่ยวกับไหมกับเกมที่เล่นอยู่นะครับไม่เกี่ยวกันนะเอามาเป็น background และพื้นหลังนะฮะเพื่อชี้แจงแถลงไขให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับว่าผมนั้นไม่ได้หายไปไหนฮะ บางทีผมไปเห็นในข้อความที่ว่านะครับท่านผู้ชมคอมเมนต์นะครับพี่ <laughs> ช่องนี้ขายได้ปะครับนะฮะหรือว่า ผมซื้อได้ไหมฮะประมาณนี้ผมก็ฮาดีเหมือนกันนะ มันก็จริงนะเพราะว่าโอ้โหหายไปหลายเดือนเลยนะหายไปตั้ง 3-4 เดือนเลยนะครับท่านผู้ชมครับแบบเงียบกริบไปเลยโอ้โหแบบเงียบหายไปเลยเนี่ย ก็เลยต้อง ในเมื่อเวลาว่างแล้วเราก็ หาเวลาว่างจนได้นะครับก็เลยมาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่าผมไม่ได้หายไปไหนฮะท่านผู้ชมครับก็คงอยู่วนๆเวียนๆแถวนี้นะฮะ นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ ผมก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงดีครับให้ท่านผู้ชมจะได้รับชมคลิปของเราต่อไปนะครับก็ประมาณว่าผมจะลงคลิปเอางี้ก็แล้วกันตกลงกับท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับว่าผมจะลงคลิป เอาเป็นว่า1เดือนลง2คลิปก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับคงจะไม่มากนะฮะนะคงจะลงคลิปไม่มากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเป็นอาทิตย์นี้ก็มันเคลียร์งานยากมากเลยครับท่านผู้ชมครับก็ขอโทษและขออภัยกับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านจริงๆครับที่ไม่ได้ลงคลิปแล้วก็เงียบหายไปวึบไปเลยฮะบางคอมเมนต์เนี่ยผมอ่านอยู่นะครับอ่านอยู่นะครับแต่เพียงขออภัยครับผมไม่ได้ตอบครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับ มันก็อ่านนะถามปัญหาเรื่องโทรศัพท์ค้างนู่นนี่นั่นมัน ในเล่น GTA มันมีปัญหาเกี่ยวกับเคสภารกิจต่างๆอันนี้ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับก็อ่านแต่ว่า บางที มัน ก็ไม่รู้ว่าเราจะให้เขาแก้ไขยังไงนะฮะคือผมที่ผมไม่ตอบก็คือผมก็ไม่รู้ว่าจะให้ท่านผู้ชมแก้ไขยังไงฮะก็อยากให้ ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนคลับหรือว่า ยังติดตามผมอยู่นะครับก็ช่วยตอบแทนผมด้วยนะครับเพราะว่าผมก็บางสิ่งบางอันก็ไม่รู้จริงๆนะครับในการแก้ไขข้อมูลเริ่มต้นนะครับผมจะแนะนำอย่างนี้นะฮะมันเป็น basic ที่ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วครับในการทำภารกิจหรือทำ quest ใน GTA San Andreas นะครับก็คือว่า เราหรือว่าภารกิจค้างครับให้ออกเกมเข้าใหม่หรือมีปัญหาอะไรก็ให้ reset โทรศัพท์มือถือนี่เป็นพื้นฐานอันดับแรกนะครับและอันดับต่อมาก็คือการไปตั้งค่าในมือถือนะครับการตั้งค่าเกี่ยวกับ ระบบต่างๆนะครับระบบบังคับอะไรประมาณนี้บางทีเกมมันอาจจะบั๊กได้นะครับสาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็คือขอโทษนะฮะขออภัยทุกคนนะครับมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไปใช้ของที่ไม่เป็นของลิขสิทธิ์นะครับนั่นก็คือเป็นของเถื่อนนะฮะผมก็ไม่แนะนำอยากให้ท่านผู้ชมเล่นของจริงนะครับเพราะผมก็เปิดคลิปแรกๆก็สอนนะฮะยอมรับว่าสอนคลิปเกี่ยวกับการโหลด GTA แบบเถื่อนนะฮะ หลังๆมาก็มันมีปัญหาในเรื่องของการเล่นไปแล้วมันบั๊กนะผมขี้เกียจรำคาญแก้ไขปัญหาครับตัดสินใจ เราก็ซื้อไปเลยที่ราคา179 บาทแต่รวมๆแล้วก็ประมาณ180 กว่าบาทนะครับ184 บาทนะครับรวมค่าภาษีอะไรต่างๆนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมก็ซื้อเป็นลิขสิทธิ์แท้นะครับเป็นเกมแท้นะอยากให้ทุกคนได้เล่นเกมแท้นะครับมันจะไม่มีปัญหาอีกต่อไปเลยนะครับมันจะไม่มีคำว่าเกมบั๊กหรือเกมอะไรทั้งสิ้นนะฮะ แล้วมันมีบั๊กอยู่แต่ว่าอาจจะน้อยนะฮะพอเราออกเกมเข้าใหม่ก็หมดปัญหาเลยนะครับ ผมอยากแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ทำอย่างนี้ฮะ โอเคครับเรามาอยู่ที่เกมปัจจุบันนั่นก็คือเกมฟาร์มนะฮะ ชื่อว่าเกมฟาร์มนะ ก็ประมาณนี้ฮะ ผมก็อันนี้เล่นมาก็ได้สักพักหนึ่งฮะมันก็เป็นเกมฟาร์มที่ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ขยายฟาร์มก็แล้วกันนะครับเพียงแต่ว่าเราจะเอาเกมนี้มาเป็น background ที่ให้ขยายก็แล้วกันนะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็คงจะลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ